สวัสดีครับ ผมสายันทองสวัสดิ์ครับ ตอนนี้เขาก็อยู่บ้าน ห้วยสะข้ามครับอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้เขาก็บรรยากาศฝนตกครับดีดี เป็นจะนอนเว้นครับ อาจารย์ตาลเพิ่นเอื่นมาว่าทายสดๆเพิ่นแน่ รถแห่เพิ่นแน่นะครับโอ้ยเสียเวลารับเวลานอนยังว่าเป็นตะนอนเว้นครับบรรยากาศครับโอ้ ฝนตกริน รินหอมกลิ่นดินอยู่ในเมืองหลวง นี่ครับอาจารย์ตาลเพิ่นกำลังเสร็จรถครับ บ่มีการมีงานครับ บ่มีการมีงาน กสิมีเอารถมีแต่เอารถมา ถ่ายสดๆครับ
โทรเลย
สายยาไว้ก่อน รถแห่ สายยาไว้ก่อนจอดสนิทจังก่อน
โค้งจอดรถปลอดภัย
โอ้ <laughs> ตอนนี้เขาก็อยู่บ้านอาจารย์ตรงเนียงไส้ครับ อยู่อำเภอโขงเจียมครับบ้านห้วยสะข้าม ผ่านชัดเจนไหมครับผมทักทายครับผม ทักทายกันได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเบิ้ง มอนิเตอร์ก็ได้ครับ ตอนนี้เราไลฟ์สดที่ โดยการใช้กล้อง GoPro นะครับในการไลฟ์สดนะครับไอ้ภาพเบิ้งรถแห่หน่วย3ครับ หลายคนขอมาครับว่า ถ่ายหน่วย3ให้เบิ้งแง่นะครับสวัสดีครับ ณัฐพลครับ FC จากขอนแก่นครับสวัสดีครับผมมันคือสิรุดนอ
เน็ตบ่ดีนะครับ
มือถือว่างไว้นี่ไม่ว่างไว้ว่างครับ
ว่างไว้เครื่องบ่
ว่างไว้ก็ได้มันมีขึ้น คือสะดุดนอ รักสะดุดพระวุฒนา พี่ไม่มีสิทธิ์จะคิดไขว่คว้า คนทำไรนา ไม่มีตรากมาการันตี
พยอด พยอดด้วยเลยเหรอ
สวัสดีครับอาจารย์เอกใช่ไหมอาจารย์เอกเดี๋ยวจะพาไปอาจารย์เอกเราเป็นคนเซ็ตรถครับ เดี๋ยวขอกล้องนี้ไว้ในรถก่อนนะครับ กล้องถ่ายรูปครับมาถ่ายรูปเพิ่น ตอนนี้เขาเบิ่งรถแห่หน่วย3กันครับ เบิ่งครับบัดที่นี่ครับเดี๋ยวพาเบิ่งระบบเสียงข้างในครับ เอามาใส่ของเหียงแน่ สวัสดีครับแอนนี่สายหวานครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับต้นมออุบล สวัสดีครับเพชรอุบลสายสาวแก้ว สวัสดีครับพลาดีม โอ้พลาดีมมาเซโรซอยนั่นนี่
เอ็มน้ำบานบ่
ที่พำบาน เบิ้งครับตอนนี้บ้านตรงเน่งไส้ครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ <laughs> โอ้ข้างนี้อาจารย์เอ๋เสร็จข้างนี้ครับ สวัสดีครับอาจารย์ต้อมอภิรักษ์ช่องรวดครับมาอยู่รถแห่ผมบออาจารย์ต้อม สวัสดีครับชัยนรงค์มิวสิกครับผมแจ๋วครับผม เบอร์อาจารย์เอกรักเสร็จโอ้ เสร็จดีเถอะวะ
เห็นกล่องบ่เลย
โอ้เห็นกล่องมาไหนว่าหันนอนบ่ <laughs> ใครกว่าเห็นกล่องละเสียเนาะ มาเดี๋ยวดนตรีสนุกแท้ผมเนี่ยอาจารย์ต้อม นี่ครับ
เดี๋ยวต้องลงงามครับทีมงานมันที่มาแต่ไก่
เดี๋ยวพาไปเมืองข้างในครับเมืองข้างนอกก่อนครับตอนนี้ทักทายครับผม
ทีมงานมันที่มาแต่ไก่ครับเห็นรถให้เพิ่นงามๆ
แม่นครับมื้อนี้นักดนตรีมาแต่ นักดนตรีเข้ามาแต่มุกดาหาร
มอดอหอ
สวัสดีครับอาจารย์ป๊อป <laughs> เสร็จรถครับตอนรับอาจารย์ป๊อปครับนี่ครับโอ้เสร็จรถเห็นเหลื่อมๆครับเห็นสมอาจารย์นักดนตรีครับ บุกพบดนตรีอาจารย์ป๊อปครับตะวันมิวสิกครับผม นักดนตรีประจำรถแห่103ครับงามครับรถแห่103เมื่อกี้เบิ่งครับ ซื้องานทีเดียวครับผมนี่ครับ
เนี่ย
ทักทายกันครับผม
มันเจ็ดรถตัวเดียวกับพัก
ยังฟัง <laughs> สวัสดีครับอาจารย์บอลดีเซลครับออกงานเซนออาจารย์บอล ครับรถเดือมบ่ครับโอ้เดือมภาพเลยครับ เดี๋ยวพาเบิ่งยางรอบรถก่อนครับจังสิพาไปเบิ่งภายในครับหน่วย3สวัสดีครับอาจารย์ป๊อปครับผม นี่ครับระบบเสียงบ้าเทคครับหน่วยนี่ นะครับรถใส่ฮีโน่ครับวิกเตอร์ โอ้เราหอยางดีตัวนี่หอยางดี โอ้สวยงามทีเดียว โอ้ เปิดได้บ่ครับนี่ครับโอ้เพิ่นล็อกเนาะ
คนล็อกข้างใน
โอ้เพิ่นพงผัดตัวนี้ ยังพงผัดล็อกนี่หว่า <laughs> เดี๋ยวทักทายกันอยู่นี่กันครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งรถแห่ข้างในครับ มีจักหน่วยแล้วเนาะครับมีอยู่หาหน่วยครับผม รถแห่หน่วยหนึ่งหน่วยสองหน่วยสามหน่วยสี่หน่วยห้า
ว่างอยู่เนี่ย
หน่วยหนึ่งทวีคูณหน่วยสองสี่วนแบน หน่วยสามท่านตะวันต่อตะวันมิวสิกครับผมหน่วยสี่ วงร่วมพ้นนะครับหน่วยห้าวงอะไรคือ หน่วยหาวงปานสุพัฒน์เราในวงท่อฝันครับ สวัสดีครับเจมอนครับ แล้วว่าจะไปได้สดอันขายของหายอยู่ครับของมาแล้วครับอันเครื่องเสียงมาแล้วครับจะไปขายของให้ครับ ถ้าหน่วยสองหน่วยสามมือไหนครับมืออื่นครับ มา ก็ได้มาเช็ดรถเห็นสะอาดสะอาดครับมืออื่นจะออกวิดีโอจังสะอาดแน่เดี๋ยวพาไปลงที่รถทั้งไงครับฮ่าฮ่าฮ่าเจมอนมาสวัสดีครับอาจารย์คุยเหลาหมี หมานการมางานครับบ่มีเงินครับบ่มีงานครับตอนนี้ครับบ่กับบ่เป็นหยังครับช่วงนี้ครับเพราะว่าเป็นหน้าฝนครับฝนตกแห้งๆครับผมแจ้งฝนครับ สวัสดีครับ อาจารย์บอย สวัสดีครับอาจารย์แบงค์เตางอย สวัสดีครับรถแห่เดินเศร้าครับบนออกมาครับสวัสดีครับออกการทางไหนนอกครับ สู้ๆนะครับเพื่อทีมงานรถแห่ทุกผู้ทุกคนครับ ก็สู่วิกฤตน้ำกันครับบ่ได้ลำบากกันผู้เดียวนะครับเนาะลำบากกันทั่วหน้าทั่วตาครับ อาจารย์บอยอยู่ไหนอาจารย์บอยสวัสดีครับอาจารย์เพี้ยวครับอาจารย์เพี้ยวมืออนมาด้วยอาจารย์ สุดท้ายตอนสดหน่วย3ครับมืออนอันวีโอหน่วย3ครับสวัสดีครับอาจารย์ยกกี้ครับ เอาเรียนทราบไปเป็นหน่วย น้ำแน่ครับ <laughs> ครับผม FC อาจารย์ตาลได้ไหมเบิ่งอาจารย์ตาลครับเดี๋ยวตอนนี้เขาอยู่ ตรงนี้เบิ่งบนทั้งในทั้งนอกกันครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งข้างในครับ เบิ่งอาจารย์เอกกันครับข้าวหนึ่งถ่ายแล้วเนี่ยแล้วว่าไทยเนี้ยจะเสียรถให้นะวะ <laughs> โอ้เสียรถเดือมนี้อาจารย์เอก ครับรถงามบ่ครับหน่วย3นี่ครับหน่วย3กระจกครับโอ้ เสร็จดีเสร็จดี ไปใช่ละนี่แตก <laughs>
งาม่วงเลย
เดี๋ยวจะพาเบิ่งระบบเสียงข้างในครับ สวัสดีครับทุกคนทุกคนครับแต่ในการมีการมีงานก็อย่าลืมนะครับรถแห่หน่วย3นะครับ ตัวนี้เพิ่นเอาอันปิดไปเพราะมันโตแข้งหลาย นี่มึงอาจารย์ตาลโอ้ยอาจารย์ตาลมา
เฮ็ดกล่องมาเลย
เป็นกล่องมาเลยว่าไอ้น้องมันหันนอนเว้นอยู่ เบิ่งในไทยแล้วนะครับอ้าวทักทายอาจารย์ตาล FC เจ้าคือหลายเถอะไอ้
เซ็ตรถซอยแน่
นี่ครับ สวัสดีครับพี่นายช่องสวัสดิ์ครับ FC ครับพี่ชัยครับช่องวัดสวัสดีครับนายช่างใหญ่ครับแม็กกี้เยสซิ่งครับงามหลายครับ FC อาจารย์ตาล เสือวุฒิเศร้าตัวละจักบาทครับตัวละ250 บาทครับผม ตึกนี้สูงใหญ่รู้ไหมใครสร้าง ทั่วทุกเส้นทางไผสร้างไผเฮ็ดถนน สวัสดีครับนายคณินดอกไม้แก้วครับติดตามผลงานต่อเลยครับครับ พุทธิพรครับ ผู้ช่วย ฝนตกบ่ครับนี่ครับฝนตกแห้งๆครับ ตอนนี้มันเหลือแต่ลิ้นครับบางหันมันแห้ง FC จากยโสธรครับสวัสดีครับผม FC จากยโสธรนม ยโส นะมังสาวเงาอุรา เลยว่าวุ่น มอมฝรั่งปริมเสียง <laughs> โอ้ยคือใจไอ้เสียงก็คือว่าไอ้
เสียงคือ
คืออันสมัยหน่อยบ่
บ่
คือยัง
คือขี่
<laughs> สวัสดีครับเปียกเศร้าครับสวัสดีครับรัฐพลครับเมืองหน่วย3ครับไกลๆครับไกลๆครับโอ้เมืองไกลๆงามครับไกลๆงาม
อย่าไปเบิ่งไกลๆ
สวัสดีครับวิทยาลังสีครับ ป้ามาหอรถแห่รถผมทำไมครับวิทยาครับ มาเขากองกันอาจารย์เอก
โอ้ ว่าหานอน
หาเบาบาปแล้วหลาย เดี๋ยวจะพา ไปเครื่องเสียงข้างในครับตอนนี้ทายข้างนอกก่อนจ้าที่จ่วยกันครับนานๆเดี๋ยวพอกันบางหันว่าสิฟังเครื่องเสียง MT เพิ่นกะต่อสายพวกมันแล้วก็เลยมาทายรถแห่ซะก่อนครับเพิ่นทำความสะอาดว่าอาจารย์ท่านเพิ่นว่า มาไล่สดให้แน่ ใจเสียรถเพิ่นว่า เห็นงามๆเด้อเพิ่นสนอาจารย์นักดนตรีตะวันมิวสิกเด้อ อาจารย์ก็ป๊อประเบิงอยู่นี่ มีใครอยู่ไหม สวัสดีครับบาบอย FC ครับเพิ่ม มือแรกฉายหนังบ่ครับช่วงนี้ ฝนตกครับช่วงนี้ครับ เนี่ยครับโอ้เรือมงามนี่หน่อยเนาะ เดี๋ยวเบิ่งตูบิดไปเบิ่งตูบิดนะอาจารย์ ตะลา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 โอ้ยบ่ขับแคบแต่เนาะไอ้เนาะ โอ้ขี้บ่แบกบ่โอ้ไฟบ่มีจอดรถไหนเอ้ยนี่ก่อนจอดนี่ก่อน
เปิดไฟเบิด
ไฟเบิดเฮ้ยเจ๊ลมก็มีนะ 1,000 บาทนะเสียค่าปรับนะ
มันจังไดเขาก็สิจับอยู่แล้วก็ใส่อ่างแล้วบ่ได้เสี่ยงเลย
เสียงกับอ่างเสียงจับคือเก่า
เสียครับสำคัญ
นี่ครับตู้ว่าเทคครับมันเป็นเอากามาใส่บ่ด้วยของแท้
โอ้ได้รับนี่ไผสิไปใส่ตู้แท้
<laughs> ปากจักดอกอาจารย์นี่นาจักดอก
16ครับ
16 ดอกจักตู้
4ตู้8ตู้
<laughs> นี่ครับตู้บริษัทเนาะ
ครับ
เส้นกลางของเอียงไอ
อเมเจอร์ครับ
โอ้ของเฮียส่งครับขอบคุณเฮียส่งนะครับก็ขอบคุณเฮียอ้วนครับ ที่สนับสนุนครับรถแห่
ครับ
เดี๋ยวจะพาเบิ้งเครื่องเสียงครับ สวัสดีครับบอลเมืองแค่คร
เป็นคุณฝัรั่งอยู่บ่
บ ขันบอไทยกะบอเสร็จเนาะครับเนาะแม่อยู่ครับ <laughs> อันนี้ก็ว่าสอยจักนาจิสอยอีกพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยครับมึงอาจารย์ตันแล้วเสียดสุดเพิ่นว่ามาใส่โดดใส่สุดอยู่แน่
มันขยัน
สวัสดีครับอยู่ไสครับอยู่โขงเจียมครับตอนนี้ครับ อำเภอโขงเจียมแม่น้ำสองสี มีปลาแซ่บหลายหาดทรายแก่งหินถิ่นไทยนักปราชญ์ตัวลาดไปตำงามล้ำถิ่นภาษาเอากลับไปกลับมา เอาฉลองถึงรางวัลที่6นะครับได้ครับไปเบิดครับบัตรจ้างครับผม สวัสดีครับอัครชนประทานครับ รอนะจ้า เอาเงินมาได้ชนประทานไหม เสือมาเลยเสือ โอ้ครับกล้องกันแน่นอนนะครับโอ้ยมันเป็นเครื่องบินบู เราจะพาเบิ้งอ่ะ ภายในรถครับแต่ประตูอยู่ไหน ครับเดี๋ยวพาไปดูข้างในครับ มันกับแคบมีไฟประดับด้วยนี่ครับไฟประดับภาพไฟประดับอาจารย์ตรงเลงใส่ประดับ มาอาจารย์มือกล่องเข้ามาเข้ามาเข้ามา ว่าง่ายตัวเนาะ ประตูเป็นประตูร่มครับตอนนี้บริษัทเครื่องกับแงะน้อยนึงครับแงะออกครับ โอ้คือเย็นนี่เถอะ โอ้ภายในครับ อ้าวนั่นเหรอนักร้อง นักแห่แล้วนี่เหรอ อ้าวเพื่อนเรานอนอยู่นี่
ต้องเลง
สวัสดีครับอาจารย์ต้นประธานกลางเมืองพิบูลเกษตร
ต้องเลงเนาะ
ตรงนี้ใช่ป่ะมานอนถาตีกวางอยู่นี่เลยโอ้ นี่ครับคือบรรยากาศภายใน ห้องเรียนดนตรีครับ ก็เป็นของเอนะครับเนาะ นอนสบายครับ FC จากเกาหลีครับขออนุญาตใส่ตานะครับอ่านตรงสือบอก โอ้ยขากล่องจังบัด นักร้องมารอครับนักร้องมารอแล้ว มันเป็นอายครับมาของแอเป็นอายเนี่ยมาตรงสืบออกแป๊บนึงนะครับ เมื่อย
ก็มีห้องแอร์คือกัน
ตรงนี้
อันนี้ก็มีห้องแอร์
แอร์ทั้งหมดอีกประมาณมีทั้งหมด3ตัวครับ แอร์ข้างหน้าโอ้ข้างหลังกับข้างหน้าครับ เพราะว่า ตอนอากาศร้อนๆนี่ ตัวหนึ่งบ่พอครับบ่เหมาะ
ฝั่งหนึ่งนี่แอร์กับฝั่งหนึ่งกับฝั่งไหน
เอ้าเว้ย อะไรเนี่ย สวัสดีครับวราวุธครับดีแสนครับ ใช่กล้องรุ่นไหนครับภาพงามแจ๋วเลยครับผมเป็นตัวนี้ผมได้สดจากกล้อง GoPro ครับ GoPro Max ครับผม จวดครับจวด ป๋าบอยไม่เอา ไหนครับผม นี่ครับคือ ภายในรถ มองห้องดนตรีนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งห้องเครื่องเสียงครับ เดี๋ยวนางซับพี่แห่งของเจ้าบ่าวก่อนยูนิตขึ้นซีนเย็นนะครับเป็นเปลี่ยนแอร์ ทักทายครับสวัสดีครับตายออดิโอครับสวัสดีครับผม กล่องงามบ่ครับผม นะครับคือห้องเรียนดนตรีครับเบิ่งได้หลายมุมครับเนาะเบิ่งได้หลายมุมดูได้หลายมุมครับ ครับ สวัสดีครับตายออดิโอครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ บ่ถือเรียกได้บ่ครับมหาบอลครับ <laughs> สวัสดีครับมนตรีโกศลครับสวัสดีครับทุกผู้ทุกคนครับอาจารย์ต้นประธานการเมืองพิสุทธิ์ โอ้สตาร์ทเครื่องครับ สวัสดีครับอาจารย์ต้าครับ ใส่ยังไงเนี่ย ของใครนี่ ของใคร
ของอันนิว
อ้ายผู้ใดสิเบาผู้ใดสิวากะสร้างสนาคอยบ่สนใจ <laughs> เป็นกระเทยเดินพิษมองไหนฮะเป็นกระเทยเดินพิษมองไหนไผรับบ่ได้กระต่ายหรอนะสู <laughs> ใส่หน่อยใส่หน่อย เออร้องก็ร้องแบบเมื่อกี้ดิร้องแบบเมื่อกี้ ไม่ใกล้กล้าร้องเหรอเดี๋ยวพาไปเบิ่งของเครื่องเสียงครับ เดี๋ยวใส่บัตรตายบาทก่อน <laughs> สวัสดีครับพี่สุเทพมงคลครับสวัสดีครับช่างกอบครับสวัสดีครับไฟหมุนทีมงานป๋าหำอินเตอร์ไลน์ครับผมสวัสดีครับผม FC อาจารย์ต่างกันโกครับทีมงานคนเหมือนปลาโดยช่างพันครับสวัสดีครับนินจาหน่อยครับตะบุตะมิสวัสดีครับภาพชัดแจ๋วครับต่ายออดิโอครับสวัสดีครับกันน้อยกันตลอด นะสวัสดีครับนัทธิชาครับแพงมาครับสวัสดีครับอาจารย์บุญชัยชาทองครับมือมาอยู่อาจารย์ มือนี้เช็ดรถครับเช็ดรถเดี๋ยวพาไปเบิ่งของเครื่องเสียงครับ เดี๋ยวนางซับเพียงก่อนอยู่นี่มันเย็นนะครับเนาะ <laughs> คือไปยังคือติดแอร์ให้นะก็ตีบ่ให้นะก็ตีจ้างไปเสื้อมันห่อนกะ สบายสบายเย็นสบายสบายครับ กับจะพาก็ได้แค่นี้เก่าครับมีหน้าต่างมีกระจกใสครับ ครับนี่คือในห้องครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งของเครื่องเสียงครับ เย็นดีไหมจ๊ะ เย็นดีไหมจ๊ะ